วันนี้เราจะพาทุกคนไปทัวร์ตลาดกันนะคะ
เอาไปทัวร์ตลาด
แล้วก็จะไปเดินซื้อของ ก็จะไปดูโซนของต่างๆ เดินไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็เจอกับร้านหอย ร้านขายของสด ร้านผลไม้ แล้วก็เดินไปกันต่อ อันนี้ก็จะเป็นของโซนผลไม้ แล้วก็ของโซนสดๆ อันนี้คือเป็นไข่นกกระทานะคะ แล้วก็จะเป็นขนมปากหม้อกับขนมกุยช่าย แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ ก็เจอกับร้านขายของต่างๆ ก็มีเป็นเครื่องทำครัว ตลาดเล็กมากๆเลยค่ะ แต่ก็ของกินก็เยอะอยู่ คนไม่ค่อยเยอะ เพราะว่าไปอยู่ตลาดก็เขาที่ตั้งวันนี้ ต่อไปเราก็จะไปทัวร์ร้านไก่ทอดกันค่ะ แต่ไก่ทอดร้านนี้ก็ไปถึงก็ชิ้นละ 10 บาทหมดทุกชิ้นเลย แต่ก็ถูกมากๆ แต่ว่ากินไปก็อร่อยบ้างแหละ แล้วก็บางชิ้นก็ใหญ่อยู่ แล้วก็เดินไปกันต่อ เดินไปชมวิวในตลาดสดช่วงเย็นๆนะคะทุกคน อันนี้ตัดไปผิดตอนละ ต่อไปเราก็จะไปนั่งกินชูชิบนรถกัน เพราะว่าวันนี้ข้าวเที่ยงเราก็ไม่ได้กิน แล้วก็ไปแวะซื้อชูชิกินในตลาดทีเดียวเลย คืออร่อยมากๆ มีหลายแบบให้เลือกเลยค่ะ แล้วก็อันนี้ที่เรากินอยู่คือแบบเต็มคำ แล้วมันก็จะมีแบบไข่กุ้ง แล้วก็เป็นปลาหมึกกับกุ้งกรุบๆๆๆ แล้วนี่ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ วันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน EP ต่อไปนะคะ ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยค่ะ บ๊ายบาย